สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับเล็กคนชอบล่านะครับผม ก็เนื่องจาก ห่างหายกันมานานนะครับผม ไม่มีคลิปลงครับเนื่องจาก ปีนี้ติดธุระและหน้าที่จริงๆครับผมต้องขอโทษขออภัย พี่น้องด้วยนะครับผม เนื่องจาก ปีนี้ ติดงานจริงๆครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่องอ ที่ทุกคน แล้วก็คนที่ เขาสนใจเรื่อง กับดัก ที่มีคำถามมากมายนะครับเกี่ยวกับ ใช้เชือกเบอร์อะไรนะครับแล้วก็ดอกสว่านเบอร์อะไรนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ จดไว้นะครับผมถ้าจำไม่ได้ก็อาจจะจำได้ครับผมแค่สองอย่างครับ ก็ เชือกนะครับเป็นเชือกเบอร์เก้านะครับผม เป็นเชือกอ่าเชือกเขียวนะครับเบอร์เก้านะครับผมเป็นเชือกเขียวสีอ่อนนะครับอย่าใช้สีเข้มนะครับผมเพราะว่ามันจะแข็ง สีเข้มนะครับ ไม่ใช้นะครับผมให้ใช้ เชือกเขียวอ่อนนะครับผม ส่วนดอกสว่านเป็นเบอร์แปดนะครับผม ถ้าไม่มี หรือว่าร้านค้าอยู่ไกลนะครับเป็นบางพื้นที่นะครับถ้าไม่มีนะครับ ผม ก็คือใช้ดอกตะปูนะครับผมเป็นตะปูสองเบอร์เล็กนะครับใช้แทนกันได้ครับผม ก่อนเจาะผมแนะนำให้ลนไฟก่อนนะครับผม ไม้ไผ่กับดักที่เราเหลาเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำให้ไปลนไฟครับ แล้วก็ตากแดด ไว้นะครับสักพักหนึ่งครับให้ไม้มันคงที่นะครับ ถึงเราจะเจาะได้นะครับไม่อย่างนั้น เวลาเราเจาะมันจะแตกนะครับผม ถ้าไม้ที่โดนไฟ คงที่แล้ว มันก็จะทำให้กับดักอยู่ตัวนะครับผม แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะครับผมว่าพี่ใช้ไม้ไผ่เบอร์อะไรนะครับ ก็พูดผิดนะครับใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่อะไรครับ ผมจะมาบอกนะครับเป็นไม้ด้ามขวานนะครับผม จะแข็งตัวมากนะครับผม ไม้พวกนี้มอดไม่ค่อยกินนะครับถ้าเราลนไฟดีๆนะครับ อยู่ได้ถึงปีสองปีต่อเนื่องเลยนะครับผมเป็นเต็มที่เราก็เปลี่ยนแค่ยางนะครับ กับตัวเชือกอาจสึกหรอจากการที่โดนหนูกัด หรือติดหนูนะครับผม และอีกคำถามหนึ่งนะครับผม ว่า พี่ ถ้าโดนส่วนหางอ่ะ หนูจะขาดเชือกจะขาดไหม แล้วก็เชือกที่เราใช้มันจะไม่ขาดเลยพี่ ผมจะบอกนะครับกับดักพวกนี้ ยิ่งดิ้นยิ่งรัดนะครับผม จะไม่มีการคลายตัวนะครับ ยิ่งดิ้นมากเท่าไหร่ยิ่งรัดขึ้นทวีคูณนะครับผมจะไม่ขาด ส่วนหางถ้ามีถ้าช่วงที่เราใส่ตรงนั้นมีหญ้าเยอะ เปอร์เซ็นต์ที่อยู่เยอะครับไม่ขาดแน่นอนนะครับผมเต็มที่อาจจะ เสียไม้เรานิดนึงเนื่องจาก ช่วงหางมันหมุนตัวได้รอบนะครับ แต่ถามว่าหลุดไหมเปอร์เซ็นต์อยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่จะอยู่ กับดักพวกนี้นะครับอย่าว่าแต่หนูนะครับผม ดักได้หลายอย่างนะครับที่ผม ขอพูดนะครับที่ผมถ่ายไม่ให้ชมไม่ได้นะครับผม ทุกคนที่ใช้กับดักตัวนี้ก็คงจะรู้กันนะครับ ที่ผมส่งไปนะครับผม อยู่แน่นอนนะครับ รับประกันไม่ขาดก็ผมจะมาเน้นนะครับผมเชือกก็เป็นเชือก เบอร์เก้าเขียวอ่อนนะครับเบอร์ ดอกสว่านก็เป็นดอกเบอร์แปดครับผม เอาไปใช้ดูครับขี้ผึ้งเราก็เอาตรงหัวน้ำนะครับผมใช้อย่างอื่นไม่อยู่นะครับนอกจากขี้ผึ้งหรือ ขี้สูตรที่ขี้สูตรบางอัน คนบางภาคอาจจะไม่เข้าใจนะว่าคืออะไรนะครับ แต่ลองถามผู้ใหญ่ดูครับเขาจะเข้าใจครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมที่จะมาบอกและอธิบายให้ฟังครับ ยังไง ผมก็ต้อง ขอล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่คอยติดตามรับชมและคอยเป็นกำลังใจให้นะครับผม ผมก็ รู้สึกขอบคุณเป็นมากเลยครับผมที่ ให้ความสนใจเยอะแยะมากมายครับผม ผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับผม ที่ไม่คิดว่าจะมีคน มา สนใจ อะไรขนาดนี้ครับผมเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ ขอล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคน มีสุขภาพ แข็งแรงนะครับผมปลอดภัยจากโรคร้าย ครับผม ขอบคุณครับ